เคลียร์เรื่องท่อก่อนเขาอยากรู้ว่าท่อนี่สั่งมาจากไหน ท่อนี่คือสั่งมาแต่จะเป็นแบรนด์ตัวเองแต่ยังไม่มีป้ายใช่ไหม
ใช่ไม่ทำก็คือเราสั่งเอาอ่ะ
เขาก็บางคนก็ถามว่าท่อมาจากสำนักไหนนะครับก็คือเป็นท่อสั่งมาจากที่ผลิตด้วยตัวเองครับ
ท่อที่เรา ทำรถเราแล้ววิ่งได้เราก็สั่งแบบเนี้ย
ท่อคือแบบสเปครถตัวเองเลยไม่ได้เกี่ยวกับโรงงานไหนเลยตอนนี้ก็คือถ้าพูดง่ายๆก็เป็นแบรนด์ตัวเองอะแต่คือไม่มีป้าย โอเคครับสำหรับวันนี้เราก็ไปเบิกน็อตมานะครับผมโอ้โห แม่งคิดว่ามันจะไม่แพง น็อต 8,000 เนี่ย ถุงแค่นี้นะครับ 8,000 นะครับ แต่สำหรับล้อนะครับเรา มันบอกว่ามันอยากได้สีเขียวน็อตเจอจัดให้มันสีเขียวดีกว่าแต่น็อตเนี่ย 8,000 นะครับผมที่เห็นนี่โอ้โหน็อตนาคมนะครับนี่ นาคมน็อตซิ่งนะครับผม คือของมันต้องมีเนาะคนเราเนาะมันต้อง จ้าบอยู่แล้ว นี่ครับโอ้ ร้อนที่ผายเลยไปซื้อของเมื่อกี้ เดี๋ยวเราก็จะเอาน็อตไปให้มันนะครับผม ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงมั่ง น่าจะขึ้นโครงขึ้นอะไรเกือบ 80% แล้วแหละ แต่ว่าต้องเอาน็อตไปให้มันนะครับผมนี่ไปจัดน็อตมาเดี๋ยวให้ดูว่ามีน็อตอะไรมั่งเดี๋ยวไปนั่งเรียง นี่ ขนาดฝาครอบเครื่องนะครับเอ้ยฝาครอบจานโซลารินเนี่ย ยังใช้ของนคมเลยดูดิ นี่ เกือบทุกจุดอะบอกเลยว่าประมาณ 80% นี่ดู โอ้โห บอกเลยครับไม่เคยเบิกน็อตแล้วแบบว่าลงทุนขนาดนี้เลยนี่ครั้งแรกเลยที่แบบ ลงทุนขนาดนี้นะครับผมฝาวาล์วนี่ดู สุดๆแล้วถุงนี้นะครับผม ใครเชื่อไม่เชื่อนะครับผมหมดประมาณ 8,000 นะครับถ้าไม่เชื่อก็ จะไล่ราคาให้ฟังทีละชิ้นก็ได้แต่โอ้โหมันตั้งแต่น็อตจุกจิกยันน็อตใหญ่นี่ล้อ ก็ใช้เป็นล้อนะครับโมลาดนะครับผมไม่เทนะครับผมคือเราจัดเป็นอย่างนี้ก่อนเอาไว้ขึ้นไปก่อนให้มันได้ขี่ก่อนนะครับผมนี่ สวยไหม นี่ครับแต่ไฟเบอร์ก็เห็นอยู่นะครับแบบ ก็จ้าบแล้วอ่ะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับเพราะว่าเครื่องตอนนี้เครื่องก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับผมแต่ว่าต้อง รอ test เครื่องอีกนะครับผมเพราะว่าจะยกเครื่อง test ใส่โครงอีกคันหนึ่งก่อนแล้วค่อยมายกใส่คันนี้ ต้องรอสักนิดหนึ่งนะครับผมเพราะว่าโครงนี้จะแบบว่าให้เครื่องสมบูรณ์ปุ๊บเราจับยกใส่เลยแล้วขี่เล่นค่อยมาไล่สเตอร์ทีหลัง ไป นี่ จ้าบไหมล่ะจ้าบไหมล่ะดูดิ นี่ โอเคครับ ไปเดี๋ยวเราไปกัน ไปหามันก่อน โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูให้ว่ามันมีน็อตอะไรมาบ้างเนาะนี่ โอ้โหโคตรเยอะ ไอ้หนุ่มน็อตโคตรแพงเลยว่ะ มันไม่แพงหรอกของมันต้องมีเนาะ นี่นะครับผม คือถ้าเป็นคนทั่วไปเขาจะว่าซื้อทำอะไรนะครับผม มีแกนล้อ นี่ฝาปิดโซ่ล้อลิ้น ฝาวาล์ว นี่ครับน็อตโอ้โหดูดิ นี่ น็อตแท่นเครื่อง เยอะนะครับผมนี่พักเท้า ดูคติเนาะเอ๊ะยังจับ นี่วงเดือน คือจัดมาทั้งหมดเลยครับผมให้ดูเลย นี่อันนี้แกะมาแล้ว ดูนะครับผมว่ามีอะไรมั่ง
คือแบบหมดเยอะจริงนะครับรอบนี้ไม่ได้หมดเล่นๆมีคาลิเปอร์ แยกน็อตกันแยกน็อตกัน นี่น่าจะน็อตแข้งเครื่องไม่รู้เขาจัดมาให้ครบชุดก็ว่าครบก็ครบจริงๆแล้ว มาหมดเลยนะครับดูดิ นี่ ไอ้ มือลิง อะไรอีก
โอ้โหครบแล้วครับผม เดี๋ยวเราก็จะรอดูมันจัดสภาพขึ้นโครงมาอีกทีนะครับว่า เป็นยังไงมั่งนี่ขนาดสปริงขาตั้งยังใช่เลยผมบอกให้ แบบมันจะไม่เหมือนกันนะครับผม นี่สลักขาตั้ง เอาไปแล้วอะไรอีก นี่บูทล้อ นี่ให้ดูว่าสวยไหมดูดิจัดมา มาเดี๋ยวเรามาชมกันว่าวันนี้คืบหน้าถึงไหนแล้วนะครับ น้องเศษขยะนะครับผมคือยังไม่มีชื่อก็ต้อง แต่เดี๋ยวใกล้จะตั้งชื่อได้แล้วแหละชื่ออะไรดีวะรถคันนี้วะอ่ะยังไม่ต้องตั้งชื่อมันหรอกนี่มาดูอะไรนี่เบิกใหม่ นี่ ในแฮนด์นี่ ครับเปลี่ยนแฮนด์ใหม่เลยแฮนด์นี้มันก็ ไม่ได้เป็นไรหรอกแต่อยากเปลี่ยนใหม่ คือให้มันเป็นเบิกใหม่ทั้งลำเลยนะครับคันนี้นี่ดูน็อตใส่ล้อใส่อะไรแล้ว นี่ครับ คืออะไรส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เล่นแท้เท่าไหร่ครับก็คือให้มันจับต้องได้ก่อนคือยืนให้มันเป็นคันไว้ก่อนนี่ ดูนี่ ปั๊มนี่ก็29 บาท จานเบรก35 บาทนะครับชุดล้ออีก
แล้วเขาให้แกหาซื้อให้นะ
399 บาท ฮะ
เขาให้แกหาซื้อให้นะ
เอ้ยไม่มีขายครับอันนี้ซื้อได้ที่เดียว ไม่ได้ไม่มีพูดเล่นครับพูดเล่น นี่ครับพักเท้าอะไรก็เบิกใหม่นี่พักเท้าดูน็อตพักเท้าดิ นี่แค่น็อตพักเท้ายังโอ้โหอยู่กับไอชุดน็อต 8,000 นั่นแหละที่เบิกมาแหละ ซื้อแค่น็อตยัง 8,000 เนาะนี่อันนี้เรือนไม้ครับ กำลังรอประกอบ นี่ฝาครอบแข้งเอ้ยฝาครอบเครื่องก็เบิกใหม่นะครับผม ตอนนี้ก็ได้ไป สักกี่เปอร์เซ็นต์ดีเอาแยกเครื่องแยกโครงเลยตอนนี้โครงขึ้นไว้ประมาณ 70% แล้วนะครับผมอีก 30% ก็เหลือใส่พวกแฮนด์พวกอะไรจุกจิกเนาะนี่ น็อตพวกนี้ก็จะอยู่กับเครื่องนะครับผม
แรมมา
เอาดีๆทำดีๆเนี่ยวันนี้ก็ใช้ลูกน้องประกอบรถให้นะครับผม จับไม่ล่ะ มึงใส่แต่กูกลับด้าน
ทำตรงไหน
พูดเล่นพูดเล่น
หืม
นี่นะครับมาดูชุดหลังนี่ อันนี้โช้คหลังนะครับผมอันนี้ใส่ประกบไปก่อนเฉยๆเอาจริงๆก็จะเปลี่ยนแหละแต่เดี๋ยวก่อนรอก่อน นี่นะครับให้ดูรายละเอียดลึกๆนี่หางปลานะครับผมมาจากนคมนะครับ คือรถคันนี้เบิกมาจากนคมเกือบทั้งลำเลย ถ้านคมน็อตซิ่งเห็นก็จะเป็นสปอนเซอร์ลำใหม่ก็ ทักมาได้นะครับผม <laughs>
สามารถขึ้นไปสุดเลย
อันนี้ ซื้อสดซื้อสด นี่ครับเอาจริงเบิกชุดนี้ก็
ราคาของอะไร
มันไม่ใช่ 8,000 หรอกถ้ารวมจริงก็พวกน็อตพวกพักเท้าพวก อะไรด้วยอย่างอื่นก็เป็นหมื่นเลยครับผมหมื่นกว่าบาทนี่ยังไม่ได้รวมล้อกับพวกไฟเบอร์นะ นี่ให้มาดูอันนี้หลบโช้คก็เด็กไทยบ้านหลบเองนะครับผมก็เลยอาจจะมีบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวบ้างไม่เป็นไรหรอกเนาะไม่ว่ากัน ขาตั้งนะครับเดี๋ยวให้ดูสลักขาตั้งให้ดูอะไรทั้งหมดเลยนี่ ให้ดูน็อตกันตกด้วยนี่คือตอนนี้ใส่ยืนสภาพแล้วเป็นไง พอได้ไหมเล่า ใกล้แล้วครับ ส่วนเครื่องเดี๋ยวก็ต้องรอดูอีกทีนะครับเครื่องเพราะว่ากำลังลังเลสองจิตสองใจตอนนี้ นี่ฝาถังน้ำมัน เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดลึกๆดีกว่าลึกจริงๆเลยนี่ให้ดูตั้งแต่น็อตยูบ็อกดีกว่านี่ มองเห็นไหมล่ะ นี่ให้ดูตรงนี้ก็ได้น็อตยูบ็อกครับน็อตถังน้ำมันนี่เล็กๆน้อยๆนี่ อันนี้เขาเรียกว่าเก็บ เกือบทุกจุดดีกว่า คือ มีแค่พวกน็อตแฮนด์นี่นะครับที่ว่าไม่ใช่น็อตแต่งนะครับผมคือที่เหลือก็ใส่เป็นน็อตแต่งก็ทั้งคันนะครับผมสุดอยู่แล้ว นี่ ให้ดูน็อตข้างใต้นี่ อันนี้มือลิงก็เราก็ไม่ได้ซื้อมือลิงที่แพงอะไรมากมายนะครับผมแต่ว่า น็อตที่เราซื้อมาใส่นี่โคตรแพงเลย ดูดิ แล้วก็นี่เป็นขาตั้งคู่เบิกนะครับผม ขาตั้งคู่ก็เบิกใหม่แกนขาตั้งพักเท้าเบรกหลัง นี่เบิกใหม่หมดเลยดู นี่พักเท้าหลังพักเท้าดูคาตี้นะครับผม พูดเหมือนแบบรู้แรงเนาะใส่พักเท้าดูคาตี้ด้วย นี่น็อตแท่นเครื่องครับผมใส่ไปแล้วแต่ยังไม่ได้ยกเครื่องนะ เก็บทุกจุด ดูสลักขาตั้งนี่ สวยไหมล่ะ นี่ครับตอนนี้ก็ได้ประมาณ 70-80% แล้วแหละใกล้แล้วแหละ เอาจริงๆก็รอแค่เครื่องใจหนุ่มแหละตอนนี้
ดีกว่านี้
ตกลงเครื่องนี่เดี๋ยว รอดูกันเอาไงค่อยคิดทีหลัง
อะไรเยอะอยู่แล้ว
นี่ให้ดูพักเท้างานแบบงานชุบนะครับผมโอ้โห ยังจ้าบนี่ให้ดูดิ วิงวิงเลย สุดอยู่แล้ว เดี๋ยวรอช่างจุ้ยใส่แฮนด์ใส่อะไรดีๆนะครับเดี๋ยวจะเอารถคันนี้ไป ถ่ายในที่โล่งๆให้ดูดีกว่าตรงนี้มันแคบมันยังดูไม่ค่อยจ้าบเนาะจะถ่ายไปรูปแล้วขึ้นให้ดูด้วย ไป
นิดหน่อย
ก็ กี่เปอร์เซ็นต์แล้ววะ ตีให้นะครับประมาณสัก 80% แล้วกันเหลือเครื่อง ตกลงเครื่องนี้เราจะเอาไงดีคิดว่าไม่อยากได้ลูกใหญ่แล้วอ่ะ
57 57
แบบเดิมๆให้กูขี่เลยได้ไหม
57ชัก0เลย57ไม่ชัดหรอก
เอาเครื่องมึงเป็นคนทำอ่ะกูอยากรู้ได้อะไรมั่ง ให้
57พอรถที่ไหน
เล่นๆนะครับผมคือตอนนี้รถยังไม่มีเครื่องเลยยังไม่ได้ขี่ผมจะบอกว่ารถคันนี้หมดไปประมาณเกือบ 20,000 แล้วนะครับผม เดี๋ยว2แล้วแหละพูดถึง
สองกว่าแล้ว
2กว่าเลยแหละ2แล้วนะครับผมคือมันก็มีของที่มันเบิกมาด้วยแล้วก็ที่ผมเบิกมาแต่เฉพาะค่าน็อตนะครับบอกเลยว่า10,000 กว่าบาทอะ โคตรแพง ไม่ได้แพงดอกของมันสุดไงมันต้องของมันต้องมีเนาะ แล้วเครื่องนี่จะทำเป็นลูกเดิม
ใช่
57ไม่ใช่ลูกเดิมแมว5ลูกเดิม
57ไม่ชัดไง
รถอะไรวะเนี่ย57ไม่ชักวาล์วอะไรทีนี้
กล้วยแขกวาวโซนิก
วาล์วโซนิก เขาขับรถเสียงดังกันเลยวะ
จะด่า
เอ้ยอย่าเสียงดังที่เขาจะด่า นั่นแหละครับคันนี้ก็จะเป็น57วาล์วโซ ถ้าให้คิดแล้ว มันคุ้มว่ะอันนี้ แต่รถคันนี้นี่ทำเสร็จจะเอาไว้กับหนุ่มน้อยนะครับผมคือเวลาไปทริปไปอะไรเดี๋ยวก็จะขอขี่หน่อยเด้อเครื่องมึงอ่ะ ขอยืมเครื่องใส่หน่อยเด้อ
เอาไว้วิ่งอะไรไว้วิ่งอะไร
โอ้กูซื้อรถมามึงเอาไปวิ่งอะไร คือ
ไม่มีรถวิ่งอะไรไง
ให้มันขี่ไปคือแต่ก็อยู่ด้วยกันนี่แหละครับก็คือถ้าผมแบบมีเครื่องใส่ผมก็จะมาเอารถคันนี้ไปเลยคือ ผมอยากประกอบเครื่องเครื่องหนึ่งคือเป็นเครื่อง6จาก5นะครับก็ เดี๋ยวจัดเลยแล้วใส่ปุ๊บก็คือมันก็จะได้แค่เครื่องไปวิ่งเล่นผมขอซื้อโครงมันต่อไปเลยแล้วกัน
ลูกใหญ่ไม่เอามัน
แค่โครงไงซื้อแค่โครงอะไรกูก็อะไรของกูแต่ซื้อแค่โครง
ลูกใหญ่ไม่ดีลูกใหญ่พังหมด
แค่โครงแค่นี้แล้ว1,100ไปเล่มโครงกับเล่ม1,000พอแล้วเอาชุดไฟอะไรก็ซื้อใหม่นะเอา
อะไร
จะขี้งกไปไหนถึงไหนนะเอาถามก่อนเอา ของอ่ะส่งให้เขาเร็วๆบ้างนะ ของอ่ะส่งให้เขาเร็วๆบ้างนะใครที่สั่งของนะครับต้องเข้าใจมันนิดหนึ่งนะครับก็คือว่างานมันเยอะด้วยแล้วบางทีมันไม่ได้ตอบแชทไม่ได้ตอบอะไรนะครับก็อย่าไปว่ามันเลยสงสารมัน คือที่ทักมาหาผมก็เข้าใจอยู่ก็รอของนะครับบางทีแต่มันก็ต้องรอของจากเขาอีกบางทีไงเคลียร์เรื่องท่อก่อนเขาอยากรู้ว่าท่อนี่สั่งมาจากไหน ท่อนี่คือสั่งมาแต่จะเป็นแบรนด์ตัวเองแต่ยังไม่มีป้ายใช่ไหม
ใช่ไม่ทำก็คือเราสั่งเอาอ่ะ
เขาก็บางคนก็ถามว่าท่อมาจากสำนักไหนนะครับก็คือเป็นท่อสั่งมาจากที่ผลิตด้วยตัวเองครับ
ก็ที่เรา ทำรถเราแล้ววิ่งได้เราก็สั่งแบบเนี้ย
ท่อคือแบบสเปครถตัวเองเลยไม่ได้เกี่ยวกับโรงงานไหนเลยตอนนี้ก็คือถ้าพูดง่ายๆก็เป็นแบรนด์ตัวเองอะแต่คือไม่มีป้ายก็มีเดี๋ยวติดสติกเกอร์ให้ก็ได้เนาะไม่มีเพจกับเขาเนาะ
ใช่
โอเคครับก็วันนี้ก็ดีใจครับที่มันประกอบรถให้ได้อย่างนี้แล้ว ถือว่าเร็วอยู่นะใช้เวลาประมาณ2 วันนะครับที่เห็นนี่ตัดคลิปรวมๆกันนี่กว่าจะได้เป็นคันนี่2 วันนะครับตัดบูทกึงอะไรมั่วซั่วเลย แต่ก็จ้าบแล้วแหละนี่ พรุ่งนี้เดี๋ยวจัดเลยพรุ่งนี้เดี๋ยวซื้อนี่อีกอันหนึ่งรถคันนี้จะเป็นสตาร์ทมือ กี่บาทวะออกเอาให้มึงซื้อนี่แล้ว
10 บาท
มึงซื้อให้กูได้ไหมเอาแค่นี้อันเดียวนี่กูหมดไปเยอะแล้วแต่คันนี้นี่
ได้หมด
โอเคครับใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมฮะ
ดู ท่านั่งนะครับ
<laughs> โอเคครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วอย่าลืมนะครับใครที่ชอบเล่นเกมนะครับผมแอดไปที่ 369th นะครับอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องร้อยโลบุรีรัมย์นะครับคุณจะได้สิทธิพิเศษมากมายเลย ไปเข็นรถกลับบ้าน
มาเขาจะด่า
มันต้องเข็นแล้วไปดีกว่าไม่คุณนั่งนานแล้วปั๊มเอ๊ะโทษครับแป๊บเดียวครับมันจะไปแล้วครับผม